สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้หลายคนอิ่มใจที่ได้ทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชา งั้นมาสุขกายกันต่อกับข่าวดาวกระจายช่วงแรกเลยค่ะ
นักแสดงชายหญิงวิกพระรามสี่พาเหรดมาร่วมยินดีในงานฉลองมงคลสมรสของผู้จัดละครจ๋ายศสินีกับเปิ้ล ณัฐบูรณ์กันอย่างคึกคัก มีทั้งมาแบบคู่มาแบบครอบครัวและก็ชายเดี่ยว อย่างเช่นหนุ่มอั้มอธิชาติ โดยเจ้าตัวก็ตอบอย่างไม่เต็มปากเรื่องที่ว่าปีหน้าจะแต่งงานกับสาวนัทแน่นอน
ไม่ได้บอกว่าปีหน้าจะแต่งเพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้คาดหวังว่าเดี๋ยวพอบอกไปปุ๊บแล้วจะต้องจะต้องทำปีนั้นปีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นมีอะไรที่คลาดเคลื่อนแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทำไม่ได้อย่างที่พูดซะมากกว่าครับเอาเป็นว่าคือพอเรารู้เวลาล่วงหน้าว่าจะทำอะไรหรือยังไงเนี่ยแผนได้เสร็จปุ๊บชัวร์ๆแล้วเนี่ยผมบอกดีกว่า
ส่วนคู่รักน้ำฝน พัชรินทร์กับอาร์ต พศุตม์ก็เกือบจะกลายเป็นคู่ร้างซะแล้ว เมื่อหนุ่มอาร์ตชิงสารภาพกับสาวฝนว่า ได้แอบนอกใจส่งข้อความไปหาสาวอึมคนหนึ่ง เพื่อจะขอขึ้นคอนโด แต่ด้านโดนสาวเจ้าแฉด้วยการเอาข้อความขึ้นอินสตาแกรม งานนี้สาวน้ำฝนเลยกลายเป็นน้ำร้อนเดือดทะลุร้อยองศา
ผมโทรบอกผมโทรบอกผมโทรบอกเลย
เขาบอกก่อนค่ะ ร้อนตัวอะไรเงี้ย
ไม่ได้ร้อนนะ เพราะด้วยความคะนองของตัวเองไงก็คือไปไปเที่ยวกับเพื่อนวันนั้นแล้วก็แบบมีคน add มาหาก็เลยแบบว่าคุยสนุกสนุกกันแบบว่าเหมือนแบบ เพื่อนมันก็ยุมาเฮ้ยนี่นี่นี่แต่จริงๆไม่มีอะไรครับจริงๆก็แบบว่าพอคุยกันเสร็จก็เลิกจากเที่ยวประมาณตีสามกว่าผมก็กลับบ้านเพราะไปกับเพื่อน ก็เรายังเล่าให้เขาฟังเลยก็เออโอเคก็ก็ยอมรับผิดไป
โกรธอยู่ค่ะ
โกรธอยู่โกรธอยู่โกรธอยู่
งอนงอน
งอนงอนงอน
ไม่งอนเลยครั้งนี้โกรธ
โกรธโกรธโกรธ
นี่แค่ต้องมางานด้วยกันก็เลยมาด้วยกัน
ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นคงไปหาต้องคงไปแบบไปนอนด้วยแล้วอ่ะแต่ผมไม่ได้ไปไหนไง
พูดใหม่สิ
ก็ไม่ได้อะไร
พูดใหม่ว่าต่อไปจะไม่ทำ
ว่า ต่อไปจะไม่ทำนะครับเป็นไง
นี้เห็นป่ะดูหน้าดิ
ส่วนคู่รักหวานมันฮามาริโอกับกุ๊บกิ๊บที่ควงกันมาให้สัมภาษณ์ด้วยกันเป็นครั้งแรก แม้ว่าจะเป็นการตอบเพียงสั้นๆก็ตามค่ะ
อยากให้พี่ๆสองคนนะครับ ก็อยากให้มีลูกเร็วๆฮะ
โอ้ยแล้วมองหน้าแล้วบอกอย่างนี้ลูกเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าสาวแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ากิ๊บร้องไห้มากเลยพี่ไม่รู้ร้องไห้เป็นอะไรอ่ะ
ก็แบบซึ้งซึ้งไม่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 อยากแต่งเป็นคนแบบเนี้ยคือเห็นใครแบบรักกันแบบ in love อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขินแทนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาอยากแต่งหรือเปล่า
ไม่ตอบไม่ตอบดูในอินสตาแกรมไม่ตอบกุ๊บกิ๊บนะคะไม่ใช่นางเอกสะบัดบ๊อบใส่
หลังโต้กันไปโต้กันมา เพราะฝ่ายสเตฟานอยากปิดแต่ฝ่ายคุกกี้อยากเปิด จนต้องยุติความสัมพันธ์ไป แต่ล่าสุดมีข่าววงในบอกว่าหนุ่มฟานกลับลำด้วยการส่งข้อความไปหาสาวคุกกี้อีก ได้เจอหนุ่มฟานที่มาถวายเทียนพรรษาที่วัดแจ้งสิริสัมพันธ์พร้อมกับทีมนักแสดงเรื่องแสบสลับขั้วเลยต้องให้เคลียร์ข่าวนี้หน่อย
ก็ส่วนมาก เขาจะเขาจะทักมาผมก็ทักคืนแค่นั้นนะครับผมไม่ไม่ไม่เคยขอเขากลับไปคืนดีผมบอกเขาว่าเราอย่ามาคุยกันเลยเพราะว่าแบบ นึกออกไหมคือถึงถึงคุยไปแม่เขาก็คือหลายอย่างด้วยครับแต่ผมงงมากผมคิดว่าผมทำไม่ดีกับฝนแต่ว่าคิดดูดิฝนไม่เคยว่าผมสักคำเลยนะให้นักข่าวฟังถูกไหมแม่เขาก็ไม่เคยว่าผมพี่พี่น้องเขาก็ยังคุยกับผมอยู่ถ้าคนต่อไปผมก็แค่ขอเวลาที่ที่ผมจะคุยกับเขา สองคนถ้านักข่าวมาถามผมหรืออะไรเงี้ยผมผมก็อยากผมผมก็อยากจะแบบเอาชัวร์ก่อนผมถึงจะให้คำตอบได้
ทำเอาหนุ่มกันปลื้มสุดๆ ที่วันก่อนได้เข้ารับรางวัลศิลปินคุณธรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาจากละครศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม และเจ้าตัวยังฝากให้แฟนๆดาวกระจายไปทำบุญตักบาตรในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาอีกด้วยค่ะ
ใส่บาตรทำบุญนะครับใช้เวลากับครอบครัวนะครับแล้วก็ไปไหว้พงไหว้พระกับที่บ้านบ้างอย่างไรก็แล้วแต่ศีลห้าครับเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้โดยปุถุชนทั่วๆไปนะครับ
ทำเอาคอบอลอย่างหนุ่มแมทธิวและสาวโบวี่ร้องเฮไปเลย เมื่อโมเดิร์นไนน์ทีวีจับมือกับ ทรูวิชั่น ถ่ายทอดสดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลใหม่ สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม มาให้แฟนๆ ได้ลุ้นทีมโปรดแบบจุใจถึง ยี่สิบสาม คู่ งานนี้โมเดิร์นไนน์การันตีว่าจะไม่มีจอดำมาให้หงุดหงิด สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์มไม่มีปิดกั้นค่ะ ส่วนโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่บมจ.อสมทคืนกำไรให้สังคมก็ดำเนินการสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบ โดยวันก่อนคุณคณิตบุษบง ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักอำนวยการนำทีมศิลปินและดีเจคลื่นซีดมาสร้างรอยยิ้มและมอบทุนการศึกษา พร้อมอุปกรณ์กีฬามูลค่า หนึ่งแสน บาท ให้กับโรงเรียนวัดด่านย่านพระรามสาม ซึ่งเป็นโรงเรียนสุดท้ายของโครงการค่ะ
ช่วงหน้ายังมีข่าวมากระจายอีก อดใจรอนิดนึงนะคะ